ดูลุคใหม่
อุ้ยแต่ผมเข้าใจคือผมเข้าใจคนนะ เพราะว่าอย่างบางคนอ่ะเขาไม่ได้ติดตามผมเนาะเขาเห็นหน้าผมแบบโหหล่อจัดอ่ะกับวันนั้นที่แบบว่าอุ้ย
หวานขึ้นมา
หวานอะไรอย่างงี้เขาก็แบบอุ้ยซึ่งผมเข้าใจได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันผมมานั่งตอบตัวเองได้นะว่าในเมื่อวันนี้ผมมายืนตรงนี้ผมมั่นใจมากเลยนะแบบแต่ก่อนเราจะแบบมุมซ้ายอย่างเดียวเดี๋ยวนี้แบบมุมขวาก็ได้มัน มันตอบตัวเองได้ว่าเราทำไปทำไมมันก็เลยไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นฉีดสิวว่ามันยังบวมเลยพี่ถูกป่ะเออมันกับไอ้แค่นี้มันก็นิดหน่อย ผมมีความสุขมาก ซ้ายขวาไอฮาโลวีนล่าสุดที่ถ่ายไปอ่ะแบบ ไม่ต้องมานั่งเกรงหน้าซ้ายเลยอ่ะพี่เข้าใจไหมแบบ ไม่ต้องมานั่งแบบแต่ก่อนต้องแบบ
มุมหล่ออะ
เดี๋ยวนี้คือแบบ
สามร้อยหกสิบได้หมด
ได้เลย
เออ
รอหมด
ใช่แล้วมันจะแล้วมันจะดีกว่านี้ผมเชื่อ เราเป็นคนทำเนาะธรรมะธรรมโมทำนิดทำหน่อยทำน้อยทำมาก ได้หน้าใหม่เหมือนกัน
ไม่อันนี้คิดสดเลยป่ะ
สาธุ
คิดสดเมื่อกี้ผมคิดสด
หรอเออได้นะ
ธรรมะธรรมโม นะทำนะทำหน่อย เออ